ไปไหม ทันเปล่า ทันทัน โชคดีน้อง วันนี้ครับโดเรม่อนครับเบอร์เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองของ ที พี ไอ โพลีน นะครับผม อันนี้ก็เป็น ตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นปูนถุงนะครับ ปลดเบรกออกตัวแล้วนะฮะ นานเนี่ยถ่ายโดเรม่อนวิ่งทันทีครับ
และที่ยังสถานีนครราชสีมาได้สัญญาณออกและขบวนที่สถานีเป็น ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ซึ่งจอดเทียบในชานชาลาที่สามของสถานี ขบวนรถเที่ยวนี้จะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี จึงได้ระบบที่เดินทางต่อไปค่ะ
อันนี้ก็เป็นรถของทาง ที พี ไอ เองนะฮะคันนี้ อันนี้จะไปสถานีอุดรหรือเปล่าไปคลังที่อุดรหรือเปล่าอุดรหรืออุบลเนี่ยไม่แน่ใจ อันนี้นะครับก็เป็นคอนเทนเนอร์เป็นปูนถุงนะครับผมตู้คอนเทนเนอร์ปูนถุง ส่วนด้านหลังสุดก็เป็น ปูนผงนะครับเป่าขึ้นไซโลที่คลังนะครับผม ไม่แน่ใจที่อุบลหรืออุบลนะครับ มีสีเรียบร้อยแยกตามสีปูนเขียวปูนแดง หรือเปล่าไม่รู้ เราก็ไม่แน่ใจ เขาใส่ปูนอะไรมา หลังจากสะดุ้งเลยผม ไปแล้วครับโดเรม่อนครับ ของ ที พี ไอ โบกี้ละสี่ตู้ สิบสอง ยี่สิบตู้นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ยี่สิบแล้วก็แท้งปูนผงอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ เก้า อ่าแสดงว่ามาสองคันเลยสิเนี่ย ใช่ไหมฮะรอหลีกสองคัน ขยับแสดงเขาขยับไปเฉยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เราออก
อ๋อเราออกอีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
นู้นห้าหนึ่งเจ็ดอันนู้นห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ เรานึกว่าจะออกเลย
ไอ้คันเนี้ยกำลังจะออกไอ้คันนั้นกำลังเข้า
อ๋อ แสดงว่าอย่างนี้ทุกวันเลยครับเนี่ย
ก็ถ้าเวลาใกล้ๆกันก็ประมาณนี้
อ๋อผมไม่ค่อยได้มาแถวนี้ไง
รถสินค้าจะวิ่งกลางวันซะเยอะ
อ๋อกลางคืนมีอยู่ตอนตอนแต่นานนานๆมาแล้ว
กลางคืนมีแต่น้อยตีห้าตีสี่ตีห้าห้าหนึ่งแปด
อืม อ๋อใช่
ห้าหนึ่งแปดห้าสองแปด
อ๋อขยับไปคันนี้มาเข้ามาแล้วค่อยออก ข้างหลังนี้เนี่ยเป็น กี่ถังวะเนี่ยยี่สิบกว่าถังถึงปะเนี่ย ถึงมั้ง ประตูนับได้ยี่สิบ อันนี้ได้ยี่สิบผมไม่แน่ใจ โอ้แสดงว่ายาวมากนะเนี่ย กี่ร้อยเมตรถึงร้อยเมตรด้วยเนี่ย ไปแล้ว อ๋อนี่ไงพนักงานนั่ง ไปแล้วครับโดเรมอน
รอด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 
โดเรมอนไปแล้วนี่มาอีกคันแล้ว อันนี้ได้คุยกับทางพนักงานรถไฟนะครับไอ้ ที่จริงอ่ะไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้สี่สิบสมัยก่อนแล้วเขาตัดแบ่งหรือว่าเขา ไปทำเป็นสิบฟุตน่าจะเป็นสิบฟุตไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบจะยาวกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง นะครับผม แล้วก็น่าจะยกลงแล้วใส่แล้วก็ยกขึ้นมาบนรถไฟนะครับส่วน ปูนผงนี่ มันมีสองช่องช่องละยี่สิบแปดตันนะครับ ทั้งหมดห้าสิบหกตัน ห้าสิบหกตันนะครับ จำได้นี้เนี่ยจะเป็นถังตอนแรกสั้นกว่านี้นี่หว่าที่ผมก็เห็นสมัยก่อนเนี่ยสั้นกว่านี้เลย นะครับ ข้อดีของการรถของการขนส่งรถไฟคือขนน้ำหนักได้เยอะนะฮะ อันนี้ไปคลังที่อุดรนะครับ โอ้ตอนนี้กระจ่างแล้ว <laughs> กระจ่างแล้วว่าสงสัยว่าไอ้ตู้นี่เขาใส่ปูนยังไง <laughs> ผมก็ไม่กล้าถ่ายคนไงเมื่อกี้คุยกับเขาเมื่อกี้ไง อ๋อครับผมแล้วซีแต่ซีอยู่ฝั่งนู้นแต่ตู้แต่คันเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ก็งงไงวางสลับกันไปเรื่อยหมดเลย
ไอ้ที่ประตูเปิดมีซีนอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อครับผมครับผมอันนี้อันนี้คือใช้สายที่คลังเขาใช่ไหมครับเนี่ยต่อแล้วก็ลมดันใช่ไหมครับ อ๋อ บนถุงอันนี้ผง อ๋อ <laughs> มันดูดไม่หมดล่ะครับผมบอกเลยเหมือนรถที่วิ่งบนถนนนั่นแหละกล้วยหอมกล้วยหอมจะได้เยอะกว่า จำได้ว่าถังสั้นกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับสมัยก่อนเนี่ยเหมือนเขาต่อเป็นสองสองถังแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นหนึ่งถังมันก่อนจำได้ว่าก่อนจะสั้นกว่านี้หน่อย หรือมันมันไม่ได้ยาวเท่านี้เมื่อก่อน ที่ถามไม่ใช่อะไรตอนแรกมันจะสั้นกว่านี้หน่อยไงเมื่อก่อน อ๋อมันจะได้คนเยอะๆ <laughs> โอ้ ไม่รวมโบกี้นะเนี่ยไอ้ไม่รวมตัวโครงนะเนี่ยห้าสิบกว่าตัน ได้ความรู้ไปอีกอธิบายต่อนะฮะเป็นถังตัวนี้ก็ห้าสิบหกตันไม่รวมน้ำหนัก ตัวขบวนนะครับ ตัวรถน้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ tare weight อยู่ที่ยี่สิบตัน ยี่สิบหรือสามสิบผมมองไม่เห็น น้ำหนักเปล่าประมาณยี่สิบกว่าตันรวมของก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัน นะครับผม ส่วนถ้าเป็น คอนเทนเนอร์นี่ผมไม่แน่ใจเพราะมันผมก็กะน้ำหนักไม่ถูกเหมือนกัน น้ำหนักเปล่าตัวนี้ก็ กี่ตันวะ ไปดูใกล้ อันนี้เป็นโบกี้ตู้นะครับ โบกี้ตู้นะครับน้ำหนักเปล่าอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด ตันน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดสอง ก็เท่ากับ เจ็ดสิบ ตันพอดีนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูตัว ลมอัดกัน ตัวล็อกใหญ่มากรับน้ำหนักด้วย อันนี้ในตู้สิบฟุตแล้วเขาซอยมาเป็นสี่ตู้ นะครับผม ตัวพื้นเรียบตัวนี้ก็ผลิตที่ประเทศจีนนะครับบริษัทซิปลาเหมยชานหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า นะครับผม นั่นนะครับแล้วก็เป็น โบกี้ซีเมนต์ลมอัดนะครับผม ตัวนี้ใช้ลมอัดนะครับผม แน่นเลยแน่นแป๊บๆ ตัวนี้น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตัน แต่แต่ถังตัวนี้เขาบอกว่า น้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ ห้าสิบหกตัน ก็เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดตัน รวมน้ำหนักบรรทุกนะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าสามสิบสี่ไม่น่าใช่สามสิบสี่แน่นะห้าสิบกว่าตัน เพราะถ้าสามสี่จริงมันก็ใส่เยอะได้กว่ารถกล้วยหอมที่วิ่งบนถนนได้นิดเดียวเอง นะครับ อันนี้มีซีลหมดเลยนะครับผมอันนี้เป่าไปที่คลัง ดูจากร่องรอยเหมือนเขาต่อถังเป็นสองใบนะเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็ นะครับจำนวนการวิ่งแต่ละเที่ยวก็ยี่สิบถัง นะครับยี่สิบถังแล้วก็ตู้ปูนถุงอีก ตู้ปูนถุงอีกก็ อีกประมาณ ยี่สิบตู้ แต่คันนี้มันมาสิบหกคันนี้เปิดผมนับได้ยี่สิบว่ะผมก็สับสนแล้วเนี่ย อันนี้ เป็นตัวล็อกเบรกนะครับก้านสีแดง นะครับผม หาชมกันนี่นานๆจะเจอมันจอดสักทีครับ ก็เลยขอขอถ่ายหน่อย นะฮะ เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดไปแล้วนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ไม้กันสั่นพอดีเขาไปไว ไม่ทันนะครับ ไปแล้วครับ ไอ้สี่หนึ่งเจ็ดนี่คันนี้ป่ะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพอดีถ่ายเดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้วครับ ปูนแดง ที บี ไอ ส่วนใหญ่ก็ปูนแดงอะที่วิ่ง ออกตัวช้าเพราะน้ำหนักบรรทุกเยอะนะครับ ไม่ได้ออกตัวปืดปั๊บมันรถยนต์ รถบรรทุกนะฮะ